มีคนเห็นว่าไปเดินซื้อแหวน อันนั้นของสาวคนไหนคะ
ผมเข้าใจผิดกันแล้วนะฮะ
ซุปตาคนนี้ กับสาวเพี้ยนคนนี้
ก็พระเอกนางนิยายเนี่ยส่วนใหญ่มักจะบ้าอำนาจเง่าปากไม่ตรงกับใจแบบคุณเลย
แน่ แล้วหนังสือพวกนี้มาอยู่ในห้องผมได้ไง
โรคจิตอี
เถียงกันไปรักกันมาที่บ้านหลังนี้
อะไรอ่ะ
ก็พอมองคุณใกล้แล้วคุณดู เตี้ยดีเนาะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับกับการโปรโมทซีรีส์ Full House วุ่นนักรักเต็มบ้านครับกับสองนักแสดงนำของเราครับในเรื่องก็คือหนุ่มไมค์พิรัชต์แล้วก็สาวออมสุชาครับแต่สองคนนี้ไม่ใช่ตัวจริงครับตัวจริงรอเราอยู่ข้างบนแล้วครับเขาลงคิวให้เราตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยครับแต่ตารางคิวของเขาจะเป็นอย่างไรและมีเซอร์ไพรส์อะไรวันนี้เดี๋ยวตามเกมไปดูเลยดีกว่าครับไปเลยครับ เราเริ่มสตาร์ทออกตัวตอนเวลา สิบ โมง เพราะว่านัดกับพระนางของเราเอาไว้ที่ชั้น สิบห้า ก่อนที่จะบันทึกเทปรายการออนไลน์มีเดียซึ่งต้องยอมรับครับว่าทันทีที่ไปถึงเนี่ยก็พบน้องออมสุชาและก็ไมค์พิรัชต์ของเราเนี่ยเขารอเราอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งต้องบอกว่าสองคนนี้เป็นนักแสดงที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของเวลา จึงเห็นเขาทั้งคู่มาถึงก่อนเราแม้ว่าจะนัดเช้าขนาดไหนก็ตาม สวัสดีครับ
ครับ
ครับ วันนี้เริ่มเดินสายโปรโมทยาวทั้งวันเลย เตรียมพร้อมยังไงบ้างทั้งคู่
เตรียมพร้อมมากค่ะ เพราะว่าเราอยากจะโปรโมทให้หลายๆคนมาดูซีรีส์ของเราค่ะ ใกล้ on air แล้ววันที่ สิบเอ็ด นี้
ใช่ครับ ก็ตื่นแต่เช้าครับทั้งคู่เลยฮะก็ไปไปรายการมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไปถ่ายกันมาอะไรอย่างงี้ ก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมครับผมอ่านข้อมูลมาเป๊ะครับผมฮะ
มีง่วงบ้างไหมครับตอนเช้า
เออเมื่อกี้แอบหลับนี่โซฟาผมครับ
นิดหน่อย <laughs> นิดหน่อย
แล้วคนแล้วคนนี้มี
ยังนะ
ยังยังยัง
มีแต่การหิว <laughs> หิวตลอดเวลาเออที่ผ่านมาเนี่ยแต่งหน้าไม่ได้เลยเพราะว่าหน้าโดนน้ำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแต่หิว
แต่ว่าวันนี้หน้าเอาว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะค่ะ แต่แค่ยังใส่คอนแทคเลนส์ไม่ไม่ได้อะ
แล้วคำความเห็นเราแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าน่ารักกว่ากัน
ผมว่าก็น่ารักเหมือนกันนะฮะ
เอี้ย
พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้ในการลุย
เย้
ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวพูดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนด้วย
หลังจากทักทายกันพอเป็นพิธีทั้งคู่ก็เริ่มต้นงานแรกของวันครับด้วยการรับบีฟจากทีมงานรายการออนไลน์มีเดียซึ่งเรื่องที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับในรายการในวันนี้ก็คือเป็นประเด็นบรรยากาศการถ่ายทำซีรีส์ Full House วุ่นนักรักเต็มบ้านที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเรื่องของความน่ารักนอกจอเบื้องหลังการถ่ายทำของออมไมค์ที่ถ่ายทำทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั้งประเทศเกาหลีครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เขากำลังอัดรายการแรกกันอยู่แล้วทั้งคู่แต่เห็นว่ารายการแรกตอนนี้เขากำลังบีฟกันอยู่แล้วก็พลังล้นเหลือเลยแต่จะล้นเหลือแบบนี้จนถึงรายการสุดท้ายหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับไปดูเลย
เก๊กพร่ำเพรื่อค่ะ แบบบางคนก็แบบไม่เข้าใจว่าไม่ได้อยู่ในโหมดที่ต้องเก๊กเลยนะไม่ต้องเก๊กเช่น กินน้ำ ดูดดูดน้ำดูดน้ำก็แบบหันไปมองแบบ
ไม่
แค่กินน้ำจะเก๊กทำไมเนี่ยมันก็หันมาเอาเหรอ <laughs> ตลกกันที่แบบเขาก็ไม่ได้อยากจะเก๊กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ก็ไม่รู้ตัวน่ะ
เอาเหรอ
ก็นั่น
และดูเหมือนว่าสำนวนกองทัพต้องเดินด้วยท้องจะเป็นจริงซะแล้ว เพราะทันทีที่จบภารกิจแรก แว่นน้อยทั้งสองคนของเราก็บ่นอุบขอพักทานข้าวชั่วคราว หิวไม่หิวไม่รู้ครับ แต่งานนี้ทั้งคู่ถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียว
ออมเขาพูดว่าอะไรอะแปลให้ฟังหน่อย
อืมอร่อยแป๊บนึง
อร่อยแป๊บนึง
อืมอืมอืม ค่ะตอนนี้ออมกับไมค์ก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างค่ะไปทำกิจกรรมข้างล่างค่ะ
ทันทีที่ก้าวเท้าออกจากห้องทั้งคู่ก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับงานที่สอง ซึ่งเป็นรูปแบบของงานอีเวนต์ครับ เป็นการโปรโมทซีรีส์ Full House วุ่นนักรักเต็มบ้าน เป็นบริเวณล็อบบี้ของตึกนะครับที่จะอยู่ที่ชั้นหนึ่ง โดยมีผู้บริหารของ True Vision พูดเปิดเวทีก่อน ตอนนี้เด็กๆก็ลงจากลิฟต์มาแล้ว แล้วก็ต้องไปพัก standby อยู่ในห้องของอาห้องต้อนรับศิลปินก่อน ตอนนี้บนเวทีก็ดำเนินกิจกรรมไป ซึ่งผู้ใหญ่ของเรานะครับก็แนะนำซีรีส์ให้ผู้ร่วมงาน รวมทั้งเปิดมิวสิกวิดีโอแล้วก็ทีเซอร์โชว์แบบจุใจอีกครั้งหนึ่งเลยครับ
Pussy so good, girl, you make me wanna. Ass so fat, girl, you make me wanna. Girl, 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 you looking good, you make me wanna. I, I, I be popping off, girl, I make you wanna.
ครับและตอนนี้ครับเกมอยู่กับผู้บริหารใจดีของเราแล้วนะครับพี่ต๊อบครับอ่ะพี่ต๊อบสวัสดีครับ พี่ต๊อบเมื่อกี้เห็นบนเวทีเห็นพูดถึงความประทับใจเยอะเลย วันนี้เหมือนซีรีส์เราสำเร็จออกมาแล้วพี่ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากแล้วก็ลุ้นมากเลยค่ะ เพราะว่าใช้เวลาเตรียมงานค่อนข้างนานมากเลย แล้วก็ตั้งแต่ Autumn in My Heart ที่จบไป แล้วก็มาคิดกันว่าเอ๊ะเรื่องที่แล้วเราเสียน้ำตากันไปเยอะแล้ว เรื่องนี้อะไรดีก็มา
ต้องน่ารักบ้างใช่ไหม
ใช่ก็มาสนุกสนานกันบ้างดีกว่า ก็มาลงตัวที่ Full House นะคะทั้งคุณบอยอรรถพลเองแล้วก็คุณอนันดาก็ช่วยกันคัดเลือก แล้วก็ที่ตื่นเต้นที่สุดเลยก็คือว่าถ่ายทำเป็น เอช ดี แล้วก็เราจะออกอากาศด้วยระบบ เอช ดี เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรก ๆ ของเมืองไทยเลยนะที่ที่ออกใช่ไหมคะที่ออกอากาศเป็น High Def เลยทีเดียว
ตอนแรกแล้วนะคะก็ติดตามกันได้เลยสำหรับใครที่เป็นสมาชิกจาก True Vision อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเปิดไปได้ที่ช่องพระเอกแล้วก็นางเอกของเราในวันนี้ค่ะ เชิญได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอกันได้เลยวันนี้ก็ถือว่า
พวกเราไปไปที่เกาหลีก็จะมีแฟนคลับคนเกาหลีเนี่ยมารอรับพวกเราที่สนามบินแล้วก็
แต่ก็ช่วยได้มากประมาณหนึ่งนะตอนเราถ่าย Full House อีกครั้ง
อ๋อนะคะ แล้วครั้งนี้คือเป็นครั้งที่สองที่ได้มาเจอกันถูกไหมคะคุณวา
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
ภารกิจที่สองจบไปครับ ภารกิจใหม่ก็เริ่มต้นทันทีเลย ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นการร่วมพูดคุยกันในรายการ True Insight News ซึ่งเป็นรายการข่าวครับ แล้วก็เป็นรายการสดด้วย จนทำให้ทั้งคู่เนี่ยจะต้องรักษาเวลาให้ได้ไม่ให้พลาดไปเลย และตอนนี้ทั้งคู่มีเวลาในการพักเบรกหายใจแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น
ไม่มีแคปไปด้วยเหรอครับ
เปล่าไม่เปิดเว็บเมื่อวานเปิดดู แต่อันเนี้ยมันแบบมันเห็นไฟล์เนี้ยมันเหมือนเขาแบบใช้ซ้ำเห็นเห็นบ่อย ใช่ในเรื่องของการแสดงซึ่งที่เกาหลีเนี่ยมีพี่อนันดาไปด้วย
ทีวีรู้สึกยังไงบ้าง
เรารู้สึกว่าแบบตอนแรกเราคิดว่าไม่รู้จะเหตุการณ์อะไรบ้างไมค์ก็เล่านี้เราก็เอาเอาตอนเวิร์กช็อปเนี่ยมาใช้ในใช้ในซีรีส์ของเรา
ใช่ใช่ใช่นะฮะแล้วได้ผลไหม
ซึ่งในรายการ True Insight News นี้ครับทั้งคู่ต้องเจอกับพิธีกรอารมณ์ดีหนุ่มกฤษที่นอกจากจะถามถึงความยากในการถ่ายทำแบบเจาะลึกเป็นพิเศษกว่ารายการไหนแล้ว ยังแอบแซวแขกรับเชิญหนุ่มของเราหนุ่มไมค์พิรัชต์ว่าจำได้ไหมว่าเราทั้งสองคนเนี่ยครั้งหนึ่งเราเคยแสดงละครด้วยกัน
เอาล่ะอย่างที่สัญญากันไว้นะครับว่าจะนำพระนางจาก Full House วุ่นนักรักเต็มบ้านเวอร์ชันภาษาไทยมาพูดคุยกับเราสดๆ ในสตูดิโอนะฮะตอนนี้ทั้งคู่ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปถามพี่กิตว่าเขาเล่นละครเรื่องอะไรด้วยกันครับอ่าพี่กิตครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
เมื่อกี้ต้องถามหน่อยเนี่ยเห็นแซวในรายการเราเล่นละครอะไรด้วยกัน
เอ่อเดี๋ยวจะมีละครทางทูเทนนี่แหละครับ เรื่องมายานางฟ้าครับ ก็มีโอกาสได้ไปรับเชิญฮะสองตอน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยสนุกสนุกก็มีโอกาสได้ไปเจอกับน้องไม้ในกองถ่ายครั้งหนึ่งเหมือนกัน ถ้าไม่เคยเจอตัวเนี่ย จะคิดว่าเฮ้ยเก๊กนะ ดูแบบมีมาดดูแบบเหมือนแบบหล่อตลอดเวลา ซึ่งจะบอกว่าจริง ๆ ตัวเขาอยู่ปกติเขาก็เป็นคนอย่างนั้นนะ
จริงๆแล้วน้องไม้น่ารักไหมพี่
น่ารักครับ เป็นคนที่น่ารักแล้วก็ตั้งใจทำงานมาก
ชอบไหมพี่อย่างนี้แบบนี้น่ารัก
น่ารักไหม ก็น่ารักน่าน่ารักนะฮะ น่ารักฮะนะหมายความว่า <laughs> น่ารักน่ารัก
You หมดทั้งหัวใจยกให้เธอที่สำคัญ You are the one yeah อยากให้เธออยู่ขอเธออยู่อย่างนี้ตลอดไป เธอนั้นทำให้ฉัน feel good ข้างใน
วันนี้คน happy birthday เยอะไหมอ๋อ
อ๋อวันนี้คน happy birthday เยอะเหมือนกันค่ะ ก็ดีใจเพราะว่าเข้าไปดูใน Instagram ก็จะจะมีมีคน happy birthday แล้วก็แท็กมา Instagram เราก็จะเข้าไปดู แล้วก็ตอบคอมเมนต์ น้องคนนี้น่ารักมาก ชื่อน้องโยดาเป็นแฟนคลับตัวเล็ก อะไรเนี่ย
อ้าว
มาทางไหนเนี่ย
เพิ่มมาแล้วไม้ไปไหนมา
ไปเข้าห้องน้ำครับ
อันนี้เป็นครอบครัวที่เป็นแฟนคลับออมทั้งครอบครัวเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะมาดูมาดูเราด้วย แล้วก็ติดตามผลงานแล้วก็ก็จะพาน้องมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติคน happy birthday เยอะขนาดนี้อ่านครบไหมอะ
จริงๆอ่านอ่านครบนะคะ แต่ว่าบางทีแบบตอบ
ตอบ
ตอบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยใช่
อาจจะตอบไม่ได้หมด ของไม้ happy birthday คนเยอะไหม
ก็น่าจะเยอะนะของไมค์ก็ เพิ่งเดือนที่แล้วเหมือนกัน
เดือนที่แล้ว
อืม
เกิดวันเดียวกับพ่อออมด้วย
ใช่
แต่ห่างกันกี่ปีครับ ผ่านครึ่งแรกไปได้ครึ่งหลังก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วครับ เพราะตอนนี้ทั้งคู่กำลังจะย้อนขึ้นไปบนตึกที่ชั้น ห้า เพราะว่าต้องเข้ารายการสดกับ New Variety ที่สตูดิโอของ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ที่มีบรรณาธิการใจดีที่ไม่ค่อยบ้าดาราเท่าไหร่หรอกครับ แต่ออกมาคอยต้อนรับถามว่าน้ำไหมกาแฟไหมถ่ายรูปได้หรือเปล่า ถ่ายคนเดียวยังไม่พอแถมมีการเรียกพี่ๆน้องๆในชั้นทั้งตึกเลยนะครับ มาร่วมถ่ายกับทั้งคู่ด้วยก็ต้องมาดูกันว่าจริงๆแล้วใครถ่ายรูปดีกว่ากัน เพราะทันทีที่ถ่ายเสร็จทั้งหมดก็ ผัดกันอัพอินสตาแกรมกับ Facebook กันแบบว่าไม่พูดไม่จากันเลย นี่เป็นหนึ่งในคนที่ถ่ายรูปคู่กับ ออมไมค์เมื่อกี้
ใช่ฉวยโอกาสพาไปพบผู้บริหารแล้วเราก็ ถ่ายรูปไว้เลย เพราะว่าคนต้องการถ่ายรูปกับน้องเยอะมาก จริงๆไม่ค่อยถ่ายรูปกับใครนะคะพอดีว่าเออเป็นพระเอกในดวงใจน้องก็เลย อืมถ่ายรูปคู่นิดนึง
อ่าแต่เมื่อกี้กี่แอคพี่
สามสี่แอคแต่ว่ากว่าจะออกเอามาออกอากาศได้นี่เราต้องผ่านหลายแอปด้วยนะแต่ว่าจริงๆพระเอกนางเอกเขาหล่อสวยอยู่แล้วแต่เราเนี่ยก็ต้องบีบๆนิดนึง
อ่า อืม ครับ
เพราะมันเป็นเทคโนโลยีที่สามารถใช้ได้
อืม
ไม่ต้องพึ่งหมอ นานๆที่คนหล่อๆสวยๆก็จะเยี่ยมสถานีแล้วก็จริงๆน้องๆส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นคนเบื้องหลัง
อืม
ไม่ค่อยได้ออกไปทำอะไร
ครับ อืม
นั่งตัดต่อนั่งอะไรเงี้ยเขาได้เจอคนที่เขาอยากเจอมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เป็นของขวัญปี
อืม
Oh baby I say that I'm falling in love with you หมดทั้งหัวใจยกให้เธอ
ใหม่
Oh baby I You are the one
และหลังจากถ่ายรูปกันจนเป็นที่พออกพอใจแล้วครับ หนุ่มไมค์พิรัชต์ของเราก็แอบมาปรึกษากับเราว่าแบบกระซิบเลยนะครับ ว่าหลังจากจบภารกิจนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ลงไปจุดเค้ก Happy Birthday สาวออมด้วยตัวเอง แต่ระหว่างนั้นน่ะให้เราคุยถ่วงเวลากับสาวออมไปก่อน ซึ่งขณะที่คุยก็เป็นการกระซิบกระซาบกัน เพราะว่า ต้องให้คนไปดูต้นทางว่าออมจะเดินมาตอนไหน เราจะได้หยุดคุยกัน ก็ช่วงเวลาตอนนี้นะครับออมสุชายังไม่อยู่ครับ และนอกจากที่เราจะมาเล่นแล้วก็ซ้อมพูดไปแล้วหนึ่งรอบตอนนี้มาถามไมค์ดีกว่าว่าช่วงเวลาที่จะเซอร์ไพรส์เนี่ยมีอะไรบ้าง ไมค์เตรียมอะไรไว้บ้างครับไมค์
เอ่มก็เมื่อเช้าเซอร์ไพรส์ไปแล้วคือก็ เอาของขวัญให้อะไรเงี้ยครับเอาของขวัญเอาของขวัญให้ครับเอาของขวัญให้เมื่อเช้านี้เอาของขวัญให้ก็เป็นแบบหมอนปลอกหมอนที่แบบไว้นอนอะไรเงี้ย
คือส่วนตัว
อันนั้นคือส่วนตัวแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะเซอร์ไพรส์แต่จะเซอร์ไพรส์ถือเค้กไปให้ครับผม ออกมาแล้ว
โอเค วงแตกก่อนครับ
นี้ตลอดไป เธอนั้นทำให้ฉัน feel good ข้างใน ตอนเวลาที่เธอหันมาที่ฉัน Oh, oh. Would you give me a smile You know เธอทำให้ฉันต้องหวั่นไหว Yeah, yeah, yeah. Hey อยากบอกกับเธอว่าเธอน่ารักทำไง ก็ฉันมันคงไม่ดีพอสำหรับเธอ No อยากจะให้เธอทั้งใจ แต่ไม่รู้ว่าเธอจะรับมัน
Falling in love with you หมดทั้งหัวใจยกให้เธอที่สำคัญ You are the one yeah อยากให้เธออยู่ขอเธออยู่อย่างนี้ตลอดไป คนก็กำลังเตรียมเซอร์ไพรส์ออมนะครับก็ไม่รู้ว่าออมจะลงมาเมื่อไหร่นะครับแต่ก็ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะตอนนี้ เค้กอยู่ไหนเค้กอยู่ไหนเดี๋ยวเรารอทีมงานทุกคนลงมาพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์วันเกิดออมกัน มาแล้ว หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
Happy birthday, oh my superstar! I wish you have a forever beauty, uh, pretty.
เมื่อกี้ได้ทานอธิษฐานไหมครับ
เอ่ออธิษฐานไปแล้วค่ะ ตอนแรกเกือบลืม <laughs> ก็อธิษฐานขอให้แบบว่าเอ่อมีคนแบบดูซีรีส์ของเราเยอะๆ มีคนชอบซีรีส์ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีขอส่วนตัวบ้างไหมว่าแบบว่าอยากให้ร่ำรวยหรือว่าสุขภาพแข็งแรงปีหน้า
ค่ะขอให้งานเข้ามาเยอะๆ แล้วก็เป็นงานแบบงานที่เราอยากจะทำงานดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
คู่กับไมค์อีกด้วย
ได้งานคู่กับไมค์ด้วยก็ดีค่ะแล้ว
ไลฟ์แบบนี้มีอะไรอยากพูดกับตัวตั้งตัวตีหน่อยไหมครับ คนคนลงมาจุดเทียนลงมาอะไรก่อน
สงสารเขามากตอนแรกก็ออกแบบไม้หายไปไหนอะคะอะไรเงี้ยบอกว่าไม้ลงไปแล้วอะไรเงี้ยพอลงมาบอกไม้บอก
ตอนนั้นสงสัย
เออจริงๆไม่ได้คิดเลยเพราะว่าง่วง <laughs> แล้วไม้บอกว่านี่ไม้จุดไปสองรอบแล้วเราไม่ลงมาสักทีก็เลยจุดแบบรอบที่สองอะไรเงี้ยค่ะ
เทียนมันไหม้หมด
เทียนมันไหม้หมดจนเหลือแค่นี้ก็เลยต้องเปลี่ยนนะฮะแล้วก็เปลี่ยนนั้นไม้ก็ยืนถือมือสั่น ก็ขอให้สูงวันเอ้ยสวยวันสวยคืน <laughs> ก็สวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว แล้วก็มีงานเยอะๆมีงานเยอะๆร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็ความรักสมหวังแล้วก็ แค่นี้ละมั้ง
โอเค
<laughs> ไม่รู้
Thank you ก็สุดท้ายเลยแล้วก็ฝากซีรีส์ Full House ด้วยนะคะวุ่นนักรักเต็มบ้านวันที่ สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้นะคะวันเสาร์แล้วก็ตอนสองทุ่มยังไงฝากติดตามด้วยทั้งช่อง True Asian เอช ดี หนึ่งร้อยสิบสาม ค่ะ
Oh baby I think that I'm falling in love with you หมดทั้งหัวใจยกให้เธอ Oh baby I you are the one yeah Oh baby อยากให้เธออยู่
Happy Birthday นะก็ขอให้ออมมีความสุขมากแล้วก็ขอให้งานเยอะๆรวยๆแล้วก็ขอให้ สวยวันสวยคืน
Oh baby I think that I'm falling in love with you.
Oh baby I think that I'm falling in love with you หมดทั้งหัวใจยกให้เธอที่สำคัญ You are the one yeah อยากให้เธออยู่ขอเธออยู่อย่างนี้ตลอดไป เธอนั้นทำให้ฉัน feel good ข้างใน ตอนเวลาที่เธอหันมาที่ฉัน Oh, oh. Would you give me a smile You know เธอทำให้ฉันต้องหวั่นไหว Yeah, yeah, yeah. Hey อยากบอกกับเธอว่าเธอน่ารักทำไง แต่ฉันมันคงไม่ดีพอสำหรับเธอ Oh, oh. อยากจะให้เธอถึงใจ แต่ไม่รู้ว่าเธอจะรับมันเอาไว้ Yeah. Oh baby I think that I'm falling in love with you หมดทั้งหัวใจยกให้เธอที่สำคัญ You are the one yeah อยากให้เธออยู่ขอเธออยู่อย่างนี้ตลอดไป Oh baby I I I Oh baby I I I Oh baby I I I Oh baby Oh baby Oh baby I
I love the way you call my name, oh baby. รู้ทุกครั้งที่อยู่ใกล้เธอก็ crazy อยากจะรักเธอถึงใจ I just wanna give you my love. Oh baby, I think that I'm falling in love with you. หมดทั้งหัวใจยกให้เธอที่สำคัญ You are the one นะ อยากให้เธออยู่ขอเธออยู่อย่างนี้ตลอดไป
Oh baby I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  Oh baby I think that I'm falling in love with you หมดทั้งหัวใจยก Oh baby, you are the one. Yeah. Oh baby อยากให้เธออยู่ขอเธออยู่อย่างนี้ตลอดไป Oh baby, I think that I'm falling in love with you. หมดทั้งหัวใจยกให้เธอ Oh baby, you are the one. Yeah. Oh baby อยากให้เธออยู่ขอเธออยู่อย่างนี้ตลอดไป Oh baby, I, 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 Oh baby, I, I อย่างนี้ตลอดไป Oh baby, I, I, I อยากให้เธออยู่ขอเธออยู่อย่างนี้ตลอดไป